นี่เห็นปะ มันจะบอกว่าการฉลองครบรอบแล้วก็ที่มันแจกมาใหม่วันนี้ผมได้เป็นชุมชนฉลองครบรอบ A แล้วก็ชุมชนฉลองครบรอบ B นะที่แจกเข้ามาผมว่าค่อนข้างดีอยู่ครับน่ารักมากๆเลยเห็นปะสติ๊กเกอร์แบบเนี้ย และใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลยเพจแมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกเติมไวปลอดภัยเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี Mobile eFootball Call of Duty ทางร้านมีให้เลือกมากมายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือเพจ Facebook แมงปอบริการเติมเกมมือถือราคาถูกได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่ผม Gapscan เช่นเคยกับเกม เอฟ ซี Mobile นะครับผมโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าจะมาเก็บตกกิจกรรม Anniversary นะครับผมว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างก่อนที่กิจกรรมเขาจะทำการจากเราไปนั่นเองนะครับผมนะการฉลองครบรอบเนี่ยจะเหลือเวลาอีกแค่หกวันนะครับผมนะวันนี้นะที่ผมลงคลิปไปนะก็จะอำลากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อนนะครับผมนะว่ากิจกรรมเนี่ยอัปเดตมาก็วันนี้วันศุกร์ก็อัปเดตมาเป็นทุกอย่างก็คือครบหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะทุกคนนะอันนี้เป็นตอนที่ผมอัดคลิปนะ นี่นะในส่วนของอ่า นี่นะ ตีตัวตุ่นนะผมนะก็เพิ่งจะอัปเดตเข้ามานะผมนะใครที่ยังไม่เล่นก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วก็เขามาแจกในส่วนของตรงนี้ด้วยนะจะมีไข่ตรงนี้นะไข่มันจะอยู่อ่าในส่วนของตรงนี้สองอันบ้านถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าอันนี้ผมกดอ่ารับไปแล้วมันก็เลยไม่มีนะฮะ นี่นะตรงนี้นะแล้วก็ตรงบทนำเนี่ยก็จะมีแจกของรางวัลอีกในส่วนของตรงนี้ผมก็กดรับไปแล้วนะได้ทั้งหมดสามร้อยฟรีนะทุกคนนะค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะอย่าลืมมาแลกกันนะทุกคนนะเล่นพยายามเล่นให้หมดนะก็ค่อนข้างที่จะ ดีเหมือนกันในส่วนของตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะลองรับรางวัลไปก่อนนะ เดี๋ยวเราเก็บตกไปพร้อมๆกันเลยครับผมนะ หนึ่งร้อยแต่ว่าผมจะทำในส่วนของยิงเพื่อทำคะแนนก่อนให้มันครบนะเพราะว่าตรงนี้ผมยังเล่นไม่ครบเลยทุกคนเนี่ยถ้ากดเล่นอีกมันก็จะได้ทั้งหมดเป็นสิบห้าพอดีมันก็สามารถเปิดการนักเตะได้นะเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันนะ อืมแต่ตัวนักเตะอ่ะผมว่ามันไม่มีอัปเดตเข้ามาแล้วนะตรงนี้ที่ผมดูเนี่ยมันไม่มีแล้วครับตรงนี้ผมว่าค่อนข้างคุ้มมากกว่านะ โอเคเดี๋ยวลองเปิดแพ็คไปก่อนนะ มาครับผมอุ้ยไม่ได้เลยเลยทุกคนได้มาแค่แต้มฝึกหนึ่งร้อยก็ค่อนข้างคุ้มอยู่ต่อไปลุ้นเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยฮะทุกคนรางวัลที่ได้แน่นอนนะ ผมว่าก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันในส่วนของ Anniversary นะฮะเขาจัดมาผมว่าแจกของรางวัลค่อนข้างเยอะเลยแจกตรงสติ๊กเกอร์มาด้วยนะเดี๋ยวผมเข้าไปดูนะ อืมมาครับดูดูว่าจะเป็นใครนะ ซี ดี เอ็ม ว่ะ ไบตันตัวเดิมครับผม วิเฟอร์เก้าเจ็ดฮะ ซื้อขายไม่ได้สิบหกล้าน โคตรเกลือเลยทุกคนเอาจริงวะ เกลือแบบเกลือมากอ่ะ อืม ตอนนี้แต้มผมเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบนะ ไม่มีตรงไหนให้เปิดแล้ว อันนี้น่าจะคุ้มที่สุดปะอืม ใช้แค่หนึ่งร้อยด้วยนะ ได้มัดเชด้วยว่ะทุกคน โอ้โห มันแค่ลุ้นนะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ แค่ลุ้นไง อืม ผมต้องไปไงต่อวะอ๋อ มันให้กดอันเดิมฮะ โอเค ตอนนี้ก็น่าจะหมดแล้ว อันนี้ก็สิบห้าก็จะได้รับรางวัลเหมือนเดิมนะทุกคนนะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะ เดี๋ยวดูโปรโมชั่นก่อนนะโอ้นี้สามร้อยฮะ ลุ้นเก้าสามร้อยสองครับผม ส่วนใหญ่เป็นสามร้อยเลยว่ะ อันนี้ใช้สาม สามร้อยห้าสิบ เอ้ย อันนี้ลุ้นเก้าหนึ่งร้อยหนึ่งใช้แค่ร้อยห้าสิบนะฮะ อันนี้หกร้อยแต้มเอง ไม่มีแพ็คสองร้อยนะ เดี๋ยวผมไปเปิดในแพ็คนี้ก่อนละกันอ๋อ แล้วตัวนี้จะเหมือนจะมีอัปเดตมาด้วยนะ ในส่วนของศูนย์ฟุตบอลนะฮะ อุ้ย น่าโดนอยู่ ที โอ ที วาย ก็เหมือนจะ เดี๋ยวดูก่อนว่าเขาเปิดเผยโฉมหน้าใครมานะ ในส่วนของ ที โอ ที วาย อ๋อ มีแจ็คกิลลิตครับผม มีทอสซาฮะ ซี เอ็ม นะ ดุมฟี่ เก้าหก ครับผม อืม นอกนั้นก็ไม่มีตัวอะไรน่าสนใจนะ ในส่วนของมีมูดิก เก้าห้า ด้วยว่ะ เอาเรื่องอยู่นะ ถ้าเกิดใครจะแลกนะ แฟนเชลซีนะ อืม มันก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรน่าสนใจนะ ผมว่ากิริตน่า น่าโดนอยู่ ถ้าเกิดใครว่าจะแลกนะ ในส่วนของตรงนี้นะอย่าลืมมาเก็บตกกันนะ นี่นะ มีคู่เชลซีลิเวอร์พูลด้วยอะไรเงี้ย อืม อันนี้ให้เลือกนะ มีกุสโต อาร์ บี น่าเล่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของกาเฟนแบก เก้าแปด ครับผม นี่นะ แลกได้นะ ใครจะแลกก็มาแลกได้เหมือนเดิมนะฮะ ตรงนี้นะ เก็บตกครับผม น่าโดนมากเลย ร้อยห้านะฮะแล้วก็ต่อไปนะ ในส่วนของแพ็คนะฮะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก่อนที่จะอำลากันนะ ในส่วนของกิจกรรมใหม่คอร์ดบอลก็ยังอยู่นะผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็นี่เลย มี ห้าร้อย ให้เปิดเหมือนเดิม สองร้อย ก็ลุ้น ร้อยสาม เก้าเจ็ด ร้อยสาม เหมือนเดิม แล้วก็ หนึ่งพัน แต้มก็ยังให้เราได้เปิดเหมือนเดิมนะ นี่เลยทุกคน ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ อืม ตัวนี้ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แปดเก้า ร้อยสาม ฮะ นี่นะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมลองจัดแพ็คนี้ไปก่อนดีกว่า เนี่ย ผมว่ามีโอกาส เก้าเจ็ดร้อยสาม ครับผมนะ เมื่อวานผมเปิดไปแล้วแพ็คนึงเดี๋ยวนี้ผมจะลองเปิดอีกทีนึงนะ ชุดรวมประจำวันนะ ใช้ สามพัน เพชรก็ได้นะฮะ หรือว่าจะใช้เป็น สองร้อย แต้ม เอฟ ซี Point ก็ได้ถ้าเกิดใครมีนะ มา โอ้ย แอล ดับเบิลยู ครับผม B อะไรอ้อใครวะ โอ้โห เปเป้นี่หว่า สิบแปด ล้านครับ เนี่ย นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรละทุกคน เนี่ย กิจกรรมมันก็อยู่ประมาณนี้แหละ อีกประมาณ หก วันก็จะมีการอัปเดตใหม่เป็นกิจกรรมใหม่เข้ามานะฮะ นักเตะก็เริ่มลงแล้วนะทุกคนนะ กาเลเบลเหลือ หนึ่งพัน ล้านแล้วนะ ตอนนี้จูดก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านนะ อืม ยาชินราคาขึ้นเฉยเลยเว้ยจาก พันสองร้อย นะ ตอนนี้ขึ้นมา พันสี่ร้อย นะ ในส่วนของยาชินนะ อืม ปูโยก็อยู่ทรงๆประมาณนี้นะ นี่นะฮะ ตูรามก็ยังแพงอยู่เหมือนเดิม โอซิเมนยังแพงอยู่เหมือนเดิม ผมไม่รู้ว่าแพงอะไรทุกคน แต่ว่าแพงมากๆเลย พาวเมอร์ก็ยังแพงเหมือนเดิมนะ ลูกากูไม่ดีก็ยังราคาแพงนะ ไม่รู้ใครซื้อมาทำอะไร เปอร์ตีก็เอาเรื่องอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน แต่ว่าทิศทางของตลาดต่อไปอ่ะ ผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่ราคาจะพุ่งสูงขึ้นไปอีกเยอะมากๆนะ เพราะว่าคนไอ้พวกตัวเก่าคนก็เทขายแล้วก็ไปซื้อตัวใหม่มาเล่นอะไรแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าทุกคน ตลาดแบบมีโอกาสขึ้น ร้อย สองร้อย สาม อะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะ อย่าลืมนะ โอเค ก่อนจะลาจากกันไปนะผมนะ ก็อย่าลืมมาเล่นในส่วนของกิจกรรมให้หมดนะ มีไข่ตรงนี้อีกอันนึงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ มีอยู่สาม สามอันนะไข่นะ เออ เดี๋ยวผมลืมในส่วนของสติกเกอร์เลยทุกคน เดี๋ยวไปดูสติกเกอร์ก่อนนะ อ่า เข้ามาที่ในส่วนของตรงนี้แล้วก็ นี่เห็นปะ มันจะบอกว่าการฉลองครบรอบ แล้วก็ที่มันแจกมาใหม่วันเนี้ยผมได้เป็นชุมชนฉลองครบรอบ A แล้วก็ชุมชนฉลองครบรอบ B นะ ที่แจกเข้ามา ผมว่าค่อนข้างดีอยู่ครับ น่ารักมากๆเลย เห็นปะ สติกเกอร์แบบเนี้ย สองอันนะ ก็เราไป ไปตรงไปตั้งโลโก้ได้นะ โคตรดีเลยทุกคน เห็นปะ นี่แบบนี้ฮะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผม อย่าลืมไปแลก แล้วก็รับไข่กิจกรรมกันนะทุกคนนะ ก่อนที่กิจกรรมจะอำลาไปอีก หก วันนะครับผมนะ โอเค ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมรับฟังผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยกันมานะที่นี้ด้วยนะครับผมนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน